อ่าสวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเสี่ยซีครับอ่าสวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเสี่ยซีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ริมสระน้ำบ้านผมเอ่อวันนี้ผมจะมาโชว์วิธีการหา G O F X D G O F และ F O G X กับ D F O G นะครับ
โอ้
ตอนแรกนะฮะ เราจะต้องทำการพิสูจน์หา G O F X ก่อนนะครับ โดยพิจารณาจาก R F นะครับ intersect กับ D G ต้องไม่เป็นเซตว่างนะครับ โดย D F นะครับเท่ากับ R ลบเซตของสามนะครับ เนื่องที่ไม่เอาสามลบสามออกเพราะว่าการที่แทนสามเข้าไปในตัวส่วนนะครับ จะทำให้ส่วนเป็นศูนย์ซึ่งไม่เป็นจริงนะครับ แต่ว่าจำนวนอื่นที่เป็นจำนวนจริงจำนวนสามารถแทนได้หมดเลยนะครับ ต่อมาฮะการมาดูตัว g ไอตัว y นะครับ เท่ากับหนึ่งส่วน x ลบสามนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น x ลบสามเท่ากับหนึ่งส่วน y นะครับ แล้วก็ x เท่ากับหนึ่งส่วน y บวกสามนะฮะ ซึ่งอันนี้นะครับจะได้เป็น R F ออกมาครับ R F เท่ากับ R ลบเอ่อเซตของศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นบทพิสูจน์ของ gx เท่ากับ root x บวกเก้านะครับ ซึ่ง dg เท่ากับเอ่อวงเล็บปีกานะครับ ก็คือเอาลบเก้าด้วยนั่นเองครับ ถึง infinity บวกนะครับ ที่เราเอาลบเก้าด้วยก็เพราะว่าถ้าแทนเข้าไปมันยังคงเป็นศูนย์อยู่นะครับ ซึ่งทำให้เป็นจริงอยู่ แต่ถ้าเอาน้อยลงไปกว่าลบเก้ามันจะทำให้ root ติดลบ ซึ่งไม่เป็นจริงนะครับ ส่วนต่อมา rg นะครับ เท่ากับเปิดวงเล็บศูนย์ครับ หรือก็เอ่อถึง infinity บวกนะครับ ที่เป็นที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า rg ก็คือการที่นำโดเมนนะครับ เข้าไปแทนใน x ตรงนี้นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะเป็นศูนย์ถึงบวก infinity นะครับ และต่อมานะครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราต้องทำก็คือการหา G O F X ครับ ซึ่งเอาใหม่เอาใหม่ขั้นตอนต่อไปครับ ก็คือการหา G O F X ครับ ก็คือเมื่อแทนเข้าไปก็ได้เป็น g วงเล็บหนึ่งส่วน x ลบสามนะครับ แล้วพอแก้สมการออกมาก็จะกลายเป็น root เก้า x ลบยี่สิบหกส่วน x ลบสามนะครับ โดย G O F เอ้ย D G O F นะครับ เก้า x ลบยี่สิบหกส่วน x ลบสามนะครับ จะมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ครับ และ x ไม่เท่ากับสามนะครับ เพราะว่าถ้าถ้า x เท่ากับสามจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์ซึ่งไม่เป็นจริงนะครับคำตอบที่ได้ออกมาก็จะเท่ากับวงเล็บ เก้า x ลบยี่สิบหก วงเล็บ แล้วก็ x ลบสามนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ โดยจะเขียนช่วงได้จากวงเล็บเปิดนะครับ ลบ infinity ถึง ยี่สิบหกส่วนเก้า วงเล็บปิดนะครับ ก็คือเอาเอา ยี่สิบหกส่วนเก้าด้วยนั่นเองครับ union กับวงเล็บเปิด สาม ถึง infinity บวกวงเล็บปิดครับ ต่อไปนะครับเป็นการหา fogx นะครับ เมื่อแทนเข้าไปก็ได้ f วงเล็บ root x บวกเก้านะฮะ ซึ่งก็จะเท่ากับ หนึ่ง ส่วน root x บวกเก้าลบสามนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วน root x บวกเก้าลบสามคูณกับ root x บวกเก้าบวกสามนะครับ บวกสามนอก root นะครับ ส่วนด้วย root x บวกเก้าแล้วก็บวกสามนอก root นะครับ ซึ่งพอนำมาคำนวณก็จะได้เท่ากับ root x บวกเก้านะครับ แล้วก็บวกสามนอก root ส่วนด้วย x บวกเก้าลบเก้าครับ ซึ่งคำตอบที่จะได้ออกมาก็คือ root x บวกเก้าแล้วก็บวกสามนอก root ส่วน x นะครับ ซึ่งโดย dfog นะครับ x จะไม่เท่ากับศูนย์นะฮะ แล้วก็ x บวกเก้าจะมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์คำตอบสุดท้ายที่ได้ออกมาก็จะเป็น x มากกว่าเท่ากับลบเก้าครับ ซึ่งจะเขียนช่วงออกมาได้เป็น dgof เท่ากับ เอ้ย dfog เท่ากับวงเล็บเปิดครับ เอาลบเก้านะครับ ถึงศูนย์ซึ่งไม่เอาศูนย์นะครับ union กับ เอ่อ ไม่เอาศูนย์ถึงบวก infinity ครับ